สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา install ตัว Quartus นะครับ ที่ใช้ในการตัวพัฒนาบอร์ดของตัว Intel นะ Altera นะครับ ก็คือเริ่มต้นก็คือเราก็เข้าที่ Google นี่แหละ เราก็ search ว่า FPGA ครับก็คือ FPGA นะครับ FPGA นะครับ Intel นะครับดาวน์โหลดก็ได้มันขึ้นตรงนี้นะครับว่าไปนะครับ แล้วก็เข้าตรง Download Center ก็ได้ครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันนะครับส่วนเราเลือกเวอร์ชันล่าสุดก็ได้นะครับเลือกเวอร์ชันล่าสุด มันมี Pro มี Standard แล้วก็ Lite ตัว Lite เนี่ยก็คือเป็นไม่มี license นะ เราจะเลือก Lite ตัวนี้นะครับ ก็คือฟรีนั่นเองนะครับก็คลิกเข้าไป นะครับ ทีนี้ปรากฏว่าหน้านี้แสดงว่าเวอร์ชัน20 เมื่อกี้มันไม่มีเวอร์ชัน Lite นะครับ สูงสุดตอนนี้คือ มีเฉพาะ เวอร์ชันที่ 19.1 ที่มีเวอร์ชัน Lite ถ้าเป็น Pro ก็อาจจะมีเวอร์ชัน20 แต่ว่าลองดูได้ Pro มันจะมีเวอร์ชัน20 ใช่ไหมครับนะ20 แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน Lite นะครับ มันจะสูงสุดแค่ 19.1 เนาะตอนนี้นะครับ เราก็เลือกนะครับ ในที่นี้แล้วแต่ว่าบอร์ดเราจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเราใช้บอร์ดอะไรนะครับ แต่ว่าจะมีซอฟต์แวร์พื้นฐานอยู่ 2 ตัว ก็คืออันดับแรกก่อน ถ้าใครใช้ Linux ก็เลือกตรงนี้ ถ้าใครใช้ Windows ก็เลือกตรงนี้นะครับ ใช้ Windows ก็เลือกตรงนี้นะครับ นะ สิ่งที่จำเป็น 2 อันก็คือเรื่องตัวซอฟต์แวร์คือตัว Quartus Prime Lite Edition นะครับ อันที่ 1 นะครับ แล้วก็ตัว Model Sim เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้ต้องเลือกนะแล้วกด ดาวน์โหลด 2 อัน แล้วก็อันที่ 3 ก็คืออุปกรณ์หรือว่า บอร์ดที่เราใช้ว่าเราบอร์ดที่เราใช้รุ่นไหน อย่างผมที่ใช้เบื้องต้นผมก็ใช้เป็น Cyclone เวอร์ชัน4นะ Cyclone 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ดาวน์โหลดมาไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้อาจจะประมาณ1กิก 1.5 กิกะไบต์นะครับ นี่ประมาณเกือบ1กิกะไบต์นะครับ นี่ก็อีก500 เมกนะครับ สมมติว่าทำการดาวน์โหลดต้องใช้เวลานิดนึงถ้าระบบอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสัก20 นาทีนะครับ พยายามโหลดแล้วให้มันอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ ทีนี้พอเราโหลดเสร็จปุ๊บบางทีผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมันจะมีโฟลเดอร์จะมีไฟล์3อันนี้ นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัว Quartus Lite Setup เลย หรือเราไปโฟลเดอร์ตรงนี้แล้วไปดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ คอมผมช้านิดนึงนะครับ เราไปโฟลเดอร์สิ นะครับเรามาที่โฟลเดอร์ตัวนี้ก็ได้นะครับคือไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะครับมันอาจจะช้านะครับ เวลา install อาจจะช้านิดนึงนะครับ ขึ้นมาละแล้วก็กด yes ไปนะครับ คือถ้าเราลงในโฟลเดอร์เดียวกันอ่ะมันจะหาไฟล์แล้วก็เวลาลงมันจะขึ้น default ไว้ให้เวลาลงนะครับแล้วก็ next ไป ครับ agreement นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ตรงนี้ก็ default นะครับก็คืออยู่ใน C Intel แล้วก็เวอร์ชันตามด้วยเวอร์ชันของมันนะครับเห็นไหมครับถ้าเราอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันเนี่ยนะครับ ตัว ไฟล์อย่างตัว device เนี่ยมันก็จะไฟล์เจอนะครับเป็น Cyclone 4ถ้าเรามีเวอร์ชันอื่นหรือว่า device อื่นเราก็ add ตัวนี้เข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับมันก็จะ อัตโนมัติให้ถ้าเราไม่อยากนั่นเราก็ติ๊กออกตัว ModelSim ก็เหมือนกันนะครับเราก็ next ไป ครับก็จะบอกว่า มันต้องการพื้นที่ประมาณ เท่าไหร่เมกะไบต์แล้วก็ต้องการตอนนี้ดิสที่เรามีอยู่กี่นะครับ next นะครับ ก็เดี๋ยวรอ install เดี๋ยวผมจะ pause ตรงนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาใหม่นะครับ ก็ install ไฟล์มันผม pause ไว้ก่อนก็ได้ครับ นะครับก็ <coughs> เราก็ลง ไปเรื่อยๆนะครับให้จน <coughs> ผมจะ นั่นนะครับ บางเครื่องก็อาจต้องใช้เวลานานหน่อยอย่างเครื่องผมมันเครื่อง ค่อนข้างเก่านะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึง ครับ แล้วก็ไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ install ตัวโมเดล นะครับเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ ช้า รอ ก็มันก็จะ install โมเดลต่างๆนะครับ นี่ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับหลังจากเสร็จก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้มาเราก็แล้วแต่เรานะครับนี่เราอาจจะ create ตัว shortcut เป็น desktop ก็ได้ หรือว่าเราจะ ไม่ shortcut ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือเราต้อง install ตัว Blaster USB นะตัวเวลาอัปโหลดตัวโปรแกรมเข้าตัวชิปเนาะเข้า FPGA นะอาจจะ launch เลยก็ได้ครับ อยากดูแล้วก็ launch กด finish นะครับ มันก็จะให้ลง install driver ของ Blaster นะครับ ก็ควรจะ install ลงไปนะครับ ก็จะเป็นตัว JTAG นะตัวนี้นะครับ เมื่อเวลาเราอัปโหลดนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องรอมัน รันขึ้นมานะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึง อย่างที่บอกเครื่องช้า มันก็จะมีหน้าจอตัวนี้ขึ้นมานะครับ ว่าเราจะซื้อ license ไหมเราจะ add IP license ไหมนะครับ ซึ่งเราไม่นะครับ เราใช้ของฟรีที่เป็น live แล้วก็ run ชื่อตรงนี้นะครับ run as a Quartus Prime Software โอเค นะครับ มันไม่ขึ้นเดี๋ยวเราไปที่ Start ก็ได้ครับ Start แล้วก็ไปที่ ชื่อโปรแกรมจะเป็น Intel FPGA ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ตัว Quartus Prime เวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะมีหน้าจออย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปเดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ